ผู้ไหนเดียนี่ หน้าตาเป็นมิตรทุกคนเลย โอ้โหแรกมาแล้ว
สวัสดีเจ้ามนุษย์
หกสามหกสามเอ๊ะ รหัสไม่ตรงนะครับเนี่ย
ข้าระเบื่อจริงๆไอ้เจ้ามนุษย์หน้างง และดวงตาอันโสโครกที่มองแค่ตัวเลขยังผิดพลาดอย่าให้ฉันสูญเข้าใจไหมไม่งั้นฉันจะทำให้แกโชคร้ายไปทั้งชีวิตของแก
ผมเบิงจังใดก็ผิดครับสินตาน้อยเบิงยังไงก็ผิดครับ
แกแน่ใจนะ
แน่สุดๆเลยครับคุณพี่
อ่า ไม่เป็นไรงั้นฉันขอตัวแล้วนะ
เฮ้ยจะไปใส่ละเออมาไปไหนไม่ได้นะพี่มาขอตรงขอโตได้ยังไงกัน
เอาละได้วิซาบทสวดขับไล่ที่เจ็ดสิบเก้าแซมองมังเทแซมองแซมองแซมองมังเทแซมองแซมองแซมองมังเทฮ่า ว่าเดี๋ยวตัวมีโซ่อยู่บ่
เอาไปอย่างครับ
บางหันไม่หอดแซลมอนมันเทศเดมาจำ